ครับผมชื่อนาวีออนิเทคครับ
อ่าหรือว่าชื่อเดิมมีชื่อว่าไงนาเวียน
นานาวีชอชัดชัยครับ
อ่าเป็นไงรอบนี้น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสิบครับ
พอเช้าเหยียบตาชั่งครั้งแรกเป็นไง
พอดีเลยครับร้อยสิบครับ
พอดีเป๊ะเลยนะ
ครับ
ไม่ขาดไม่เกิน
ครับ
ซ้อมอยู่กี่วันรอบนี้
ซ้อมซ้อมมันตลอดครับ
ซ้อมตลอดอยู่ชอชัดชัยเลยนะที่จังหวัด
ครับ ครับ บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
ห้าสิบครับ
ห้าสิบปีนี้อายุ
สิบเจ็ดครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างสองไฟ
แพ้ไอ้แพ้ถามไฟครับ
แพ้สามไฟเลยเลย
ครับ
ร้อยเท่าไหร่มั่ง
ร้อยห้าร้อยหกครับ
วันนี้กระโดดขึ้นมาร้อยสิบ
ครับ
ถือว่าเป็นครั้งแรกไหม
ครั้งแรกนะครับ
คู่ต่อสู้เมื่อเช้าเห็นแล้วรูปร่างเนื้อตัวเราสูงกว่าหรือเขาสูงกว่า
เขาสูงกว่าครับ
นิดหน่อย
ครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
ของเราสไตล์ไหน
ฝีมือครับ
ฝีมือและคู่ต่อสู้อะ
คู่ต่อสู้เดินครับเป็นมวยเดิน
มวยเดินมวยประเภทต่อยหมัดต่อยท้องนี่เหรอ
ครับ
แล้วเราพร้อมให้เขา ยังไงเราเอาอะไรไปสู้เขาวันนี้
แข้งซ้ายครับ
เราแข้งซ้ายไปสู้
ครับ
ถ้าวันนี้เราเดินนี่มีโอกาสวิน
นี่ครับ
นะ
ครับ
ศึกษายังมาเป็นอย่างดี
ครับ
อ่าเป็นคนจังหวัดไหน
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากแฟนคลับบุรีรัมย์หน่อยวันนี้ True for You คู่เปิดหัวด้วย
ครับ ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายขอให้โชคดีครับโอเคกลับ บ้านก่อน
ครับผมมนต์ไฟวัฒนะครับ
วันนี้เจอกับใครมนไฟ
เจอกับนาวีอออิเล็กทริกครับ
ไม่เคยชกที่ไหนมาก่อน
เคยครับ
เคยแล้วเหรอกี่ครั้ง
เคยครับ สามครั้งครับ
อู้สามเลยเหรอเป็นไงผลงานสามไฟนี่
ครับ ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
โอ้วันนี้ก็ อาจจะเป็นสามก็ได้หรืออาจจะเป็นสองสองก็ได้นะอ่ะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ครับ ร้อยสิบครับ
ร้อยสิบเมื่อเช้ามาเหยียบตาชั่งเป็นไง
เกินครับ
เกินไปปอนด์กว่า
ครับผม
กี่รอบสองรอบ
สองรอบครับ
ตอนนี้ผ่านเรียบร้อยเลยนะ
ผ่านครับ
ก็ถือว่าเกือบปิดตาชั่งก็ว่าได้
ครับผม
ซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมอยู่ค่ายมวยววัฒนะครับ
ววัฒนะของแม่มะลินะกี่วัน
ครับผม อาทิตย์กว่าครับ
ต้องคุมไม่ร้อยสิบเนี่ย
คุมมาด้วยครับ
กี่กิโลได้สามสี่โลได้ไหม
ได้ครับ
อ่า ไอ้เมื่อก่อนนาวีก็ชกอยู่ร้อยสองร้อยห้าเดินโดดมาร้อยสิบคิดว่าวันนี้เราได้เวทไหม
ได้ครับ
ได้นะเราประชาเนื้อตัวเป็นไงเราสูงกว่าเขานิดหน่อยไหม
ได้ครับ สูงกว่านิดหน่อยครับ
นิดหน่อยน้ำหนักปล่อยๆของเราเท่าไหร่
ห้าสี่ห้าสิบห้าครับ
สูง
ร้อยหกสิบห้าครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบห้าปีครับ
ผลงานสองไฟต์ชกกับใครไปบ้าง
สองไฟต์ชกกับเพชรกาฬสินธุ์ตมสี่แล้วก็นาวีออเดติกครับ
เป็นไงผลงาน
แพ้คะแนนทั้งสองครับ
แพ้คะแนนทั้งสองแพ้มากี่ไฟต์แล้ว
แพ้มาสองไฟต์หลังครับ
สองไฟต์หลังวันนี้ต้องแกล้งเกินเลยนะ
ครับผม
อ่าเป็นคนลูกหลานจังหวัดไหน
คนบุรีรัมย์ครับ
เป็นมวยสไตล์ไหนของเรา
เดินครับ
แล้วนาวี
นาวีก็เดินเหมือนกันครับ
เขามีเข่า
มีเข่าครับ
ของเราอะไร
เข่าเหมือนกันครับ
เข่าชนเข่าอยู่ที่ใครจิ้มก่อน
ครับ ครับ
เอาละฝากแฟนคลับติดตามที่ช่อง True for You เปิดหัวได้
ฝากแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับมนต์ไฟวัฒนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณน้องชายครับผมโชคดีครับอ่ะไปพักผ่อน